สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันพุธนะคะ ในปักหลังนี้ มาดูกันบ้างว่าอะไรจะเกิดกับคุณ แล้วก็มีอะไรที่จะเตือนคุณด้วยนะคะ ไพ่ตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ มันคงไม่ได้ตรงกับทุกคน อย่าเอาการดูดวงทั่วไป ไปตัดสินใจว่าเป็นของเราทุกอย่างนะคะ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทางจะดีที่สุด อะไรที่ดีก็เก็บไว้ ไม่ดีทิ้งไปนะคะ มารับชมรับฟังกันเลย นะคะ งานเงินความรักและสุขภาพนะคะ เรื่องงานนะคะทีนี้นะ งานเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ โอ้ค่ะสี่ไม้เท้ามีความมั่นคง โดยเฉพาะรับราชการรัฐวิสาหกิจ หรือบางคนอยากมีบ้าน ตรงนี้อยากมีคอนโดนะคะอ่ะขอขยายนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างเรื่องงานนะคะ ตรงนี้นะ อะไรก็ตามที่เราทำให้เราถอดใจ บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลานี้ก็ได้หมอขอขยายนิดนึงนะนะคะ ตรงนี้ โอ้นะอดทนอีกนิดนึงนะ อย่าถอดใจนะคะ ความสำเร็จมา การมีชื่อเสียง การได้รับชัยชนะตรงนี้นะคะ หมอขอ clarify ตรงนี้นิดนึงนะ นะคะ ขอ clarify แปดถ้วยนะคะ ตรงนี้นะ โอ้ อาจจะเป็นเรื่องใครที่ทำให้เรานะคะ เสียใจพูดตรงใส่เราไหม หมอมินว่าอย่าเพิ่ง ด่วนตัดสินใจหรือใจร้อนอะไรบางอย่างนะคะ ตรงนี้ clarify แปดถ้วยตรงนี้นะคะ นะคะ ตรงนี้นะ ความสำเร็จของคุณมาแล้ว การได้รับเกียรติ การมีชื่อเสียงนะคะ คนที่นับหน้าถือตา มีโอกาสโดดเด่นตรงนี้ มีบางคนก็มีรถมีบ้านตรงนี้ อันนี้มันอาจจะเป็นความรู้สึกเราที่เราใจร้อนหรือมีคนที่ทำให้เราก็ได้นะคะ ตรงนี้ นะคะ เดี๋ยวหมอขอหยิบอีกก่อนนะคะ นะคะ The Death นะคะ ปัญหามันจะจบไป The Death คือการจบของปัญหานะคะ ตรงนี้นะ อ่า ขออีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะ เออ นะคะ เดี๋ยวทำแพลนเนาะ ใจเย็นๆ มีโอกาสได้ปรับได้เปลี่ยน บางคนอาจจะคิดว่าถอดใจไปแล้ว มีโอกาสนะคะ ข่าวดีของคุณรอคอยประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ตรงนี้ เอาน้ำเย็นลูบ โอกาสดีๆกำลังมา อะไรก็ตามนะคะ บาง บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะจบไปแม้แต่ปัญหาของคุณนะคะ ตรงนี้ หมอมีนแนะนำว่านะคะ ทำใจร่มๆนะ อะไรที่ผลงานของคุณมาทำเต็มที่แล้วมีคนเห็นนะคะ บางทีอาจจะเป็นการจบบางอย่าง เพื่อให้คุณได้เริ่มปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานใหม่ มีโอกาสเปลี่ยนแปลง โยกย้าย ได้รับโอกาสใหม่นะคะที่ดีด้วยนะอะ ตรงนี้นะคะ โอ้ อันนี้มันน่าจะเรื่องความรู้สึกว่าจิตใจช่วงนี้ของเราอาจจะรู้สึกห่อเหี่ยว หรือรออะไรที่ที่เราคิดว่ามันจะสำเร็จนะคะ ตรงนี้หมอว่าอดทนนิดนึงนะ อย่าใจร้อน เนี่ยความสำเร็จตามมาแล้วนะคะ ตรงนี้นะ โอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดี มั่นคงนะคะ ตรงนี้ นะคะอ่า ทีนี้หมอมินขอดู งานไปแล้วนะคะ ตรงนี้นะ ขอดูการเงินของคนวันพุธบ้างนะคะ การเงินคนวันพุธตรงนี้นะคะ เด็กถือดาบเนาะอาจจะมีเรื่องรายจ่ายของบุตรหลานบริวารนะคะ ตรงนี้นะมีความรับผิดชอบนะคะ เรื่องครอบครัวก็ได้นะ เรื่องเงิน มาดูนิดนึงจัติกนะคะ ตรงนี้ใครที่รอเงินประกัน เงินสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่มีโอกาสได้นะคะ อ่ามาขอเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะโอ้ช่วงนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ ตรงนี้นะคิงถ้วยมีคนรักเราอยู่นะ นะสเต็นนะคะหมอพูดเลยว่ารายจ่ายนะคะ ชาววันพุธมาเต็มๆนะคะ มีภาระหน้าที่เยอะ แต่คุณจะได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองรออะไรอยู่มีโอกาสนะ ประสบความสำเร็จนะคะ ตรงนี้นะ The Fool นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่ว่างงานมีโอกาสได้งานนะ หรือ The Fool นี้เป็นช่วงเวลาที่เรารีแลกซ์ก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ อ่า The Devil The Devil นี่ย้ำเตือนเรื่องการใช้จ่ายเรื่องเงินทองเรื่องการลงร่วมหุ้นลงทุนกับใครนะคะ ตรงนี้ออกมาเตือนนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะห้าเหรียญนะ ตรงนี้หมอมินเตือนเลยนะ ท่านใดจะลงทุนร่วมหุ้นกับใครห้าเหรียญมาเตือนแล้ว เช็คประวัติเขาให้ดี อย่าไปคิดว่า ลงทุนไปสมมติว่าห้าพันจะได้มาหมื่นสองหมื่นสามหมื่นหมอว่ามันยากอะนอกจากเราจะทำมาหากินนะคะ ตรงนี้หรือ <coughs> อย่าไปทำอะไรเกี่ยวกับการสุ่มเสี่ยงสีเทาๆนะคะอย่าไปแชร์อะไรกับใครตรงนี้นะมีโอกาสนะ ที่เราจะเสียเงินเสียผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างนะตรงนี้ได้ด้วยนะ ท่านย้ำเตือนเรื่องก็คือ <coughs> ไม่ได้แปลว่าจะเกิดนะคะ ท่านอาจจะเห็นอนาคตว่าคุณจะร่วมหุ้นลงทุนอะไรกับใครดูให้ดีนะคะ ตรงนี้นะหรือให้ใครหยิบยืมเงินทองก็ดูให้ดีนะคะ ตรงนี้นะ <coughs> อ่ะ ทีนี้หมอขอดูเรื่อง การเงินการงานความรักนะคะทีนี้ <coughs> ความรักเป็นเช่นไรคนที่มี คู่มีแฟนนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนหมอว่าถ้ามีปัญหาอะไรมีคนมาง้อคุณนะหรือคุณอยากไปง้อใครนะคะตรงนี้นะ คนวันพุธ เออนะคนวันพุธครอบครัวจะอบอุ่นตามมานะคะตรงนี้ ถ้าท่านใดที่มีปัญหากันมีโอกาสได้คืนดี นะคะตรงนี้นะ <coughs> นะคะตรงนี้ อย่าทำถ้าท่านใดที่มีครอบครัวที่อบอุ่นอยู่แล้ว <coughs> อย่าทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงลับๆล่อๆทำให้ครอบครัวเราพังนะคะสถาบันครอบครัวต้องการความรักความอบอุ่นและซื่อสัตย์อย่าลืมนะคะที่เรารักกันมากว่าเราจะเติบโต มีลูกหรือสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรกันมามันใช้เวลา อย่าทำลายความเชื่อใจความไว้ใจของคนที่เรารักเลยค่ะตรงนี้นะ อืม ตรงนี้นะคะสีดาบนะคะตรงนี้ความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะ ที่ผ่านมาท่านนิ่งเงียบกันไปมีโอกาสได้ง้อได้คืนดีกันนะคะตรงนี้นะเกี่ยวกับครอบครัว อ่ะทีนี้คนโสดบ้างนะคะความรักคนโสดเนาะทีนี้ มาเปิดสดๆกันเลย คนโสดนะคะปักหลังนี้เป็นยังไง โอ้โชคชะตาวิวนะคะบุญธรรมกำแต่งนะคะตรงนี้นะ อะไรที่มันใช่มันก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป นะคะหนึ่งดาบเนาะ หนึ่งไม้เท้า นะคะหมอมินว่าคนโสดนะอะไรที่มันไม่ใช่คุณอยากจะตัดออกไป คุณไม่อยากคาราคาซังหรือลังเล คุณตัดสินใจถูกนะถ้าที่ไม่ชัดเจนหรือใครๆที่คุณคุยไปไปกลับกลับมามาหายหายคุณอยากจะตัดไป ตรงนี้นะคะ พอแล้วเหมือนคุณมุ่งเน้นเรื่องเงินเรื่องงาน หาโอกาสให้กับตัวเอง ถ้าคุณว่างงานอยู่มีโอกาสได้งานใหม่ หรือ หางานเพิ่มให้ตัวเองมากกว่าที่จะไปมุ่งความรักคุณจะตัดใครที่ไม่ชัดเจนออกไปในปักนี้นะคะ อ่ะทีนี้หมอมินขอดูเรื่องสุขภาพบ้าง นะคะตรงนี้นะ สุขภาพของคนเกิดวันพุธนะคะ The High Priestess นะคะ เกี่ยวกับภายในนะ ถ้าผู้หญิงนะนะคะไปเช็คสุขภาพเนาะ นะคะ หรืออารมณ์เหวี่ยง อารมณ์วีน อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะช่วงนี้ The Tower นะคะ ตรงนี้นะระวังดาวอังคารนะจรนะคะ ตรงนี้หมอมินแนะนำว่า ช่วงนี้นะคะ ไปบูรณะวัดวาอาราม บูรณะพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้หรือ นะคะทำอะไรขับรถขับลาระวังนะคะ มันเป็นไพ่เตือนให้ระวัง นะคะ ตรงนี้ อ่า นะคะ ตรงนี้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับนะคะ ช่วงนี้อาจจะท้องฝืดท้องเฟ้อนะคะ ตรงนี้หรือนะคะ เกี่ยวกับช่องท้องนะคะ ตรงนี้นะ หมอว่าไปเช็คสุขภาพหรือเกี่ยวกับบุตรหลานเราก็ได้นะคะ วิ่งเล่นซนระวังอุบัติเหตุนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา ไพ่ท่านย้ำเตือนแต่ถ้าเป็นผู้หญิงเกี่ยวกับอ่าเนี่ยนะช่องท้องพวกนี้นะคะ ดูดีนี่นะคะ หรืออาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับ นะคะสุขภาพนะคะ ตรงนี้นะนะ ร่างกายของเรานะคะ ช่วงลำไส้พวกนี้ นะคะกรดไหลย้อนก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้นะอ่า ทีนี้ หมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะ ของคนเกิดวันพุธ นะคะ ให้คุณไปทำบุญอะไรไหว้อะไรท่านอยากจะบอกอะไร อ่านะคะ คนเกิดวันพุธหนึ่งระวังคนที่หัวร้อนใจร้อนกับเราช่วงนี้ หรือการเอาชนะสิ่งใดมันจะไม่ทำให้เรามีความสุข มันจะทำให้พังเห็นไหมคะ The Tower ขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ตรงนี้ เราเป็นผู้วางดีกว่าพอและนิ่ง นะคะ ตรงนี้ The Chariot นะคะ ตรงนี้ ความพยายามของคุณจะนำมาซึ่งความสำเร็จ บางคนอาจจะไปไหว้สมเด็จพ่อตากก็ได้นะ พระนเรศวรนะคะ นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ หมอพูดเลยทำอะไรไม่มีคู่แข่งไม่มีนะคะ ตรงนี้แต่คุณจะเป็นคนชนะ อย่าลืมนะคะ นะเห็นไหมคุณได้ตรงนี้แปลว่านะคะ คุณลงแข่งเมื่อไหร่คุณชนะ คุณสู้เมื่อไหร่คุณจะเป็นคนชนะ หมายถึงสู้ไม่ได้ไปสู้กับใครนะ ความพยายาม ความมุ่งมั่นของคุณไม่มีใครล้มคุณได้ ถ้าคุณลงแข่งสนามคุณเป็นผู้ชนะนะคะ The Chariot นะคะ ตรงนี้ นะ อ่า The Emperor นะคะ ตรงนี้นะคะไหว้เสด็จพ่อรอห้าด้วยเนาะ นะ คุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือคุณเพราะคุณเป็นคนพยายามคุณสู้นะคะ ตรงนี้ นะคุณทำงานคุณก็ทำเต็มที่นะคุณไม่ได้เลียแข้งเลียขาใครนะ <laughs> ถูกปะนะ นะคะตรงนี้นะ นะไพ่นี้มันย้ำเตือนเรื่องระวังหัวร้อนใจร้อนช่วงนี้นะคะถ้ามีคู่แข่งนะคะถ้าทำงานแปลว่านะคะคุณสู้คุณตะลุยไม่ถอยมีโอกาสได้เดินทางไกลนะคะมีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศต่างชาติผู้หลักผู้ใหญ่นะคะสนับสนุนช่วยเหลือถ้าไปไหว้ช่วงนี้นะคะไปไหว้พ่อตาก นะคะ พระนเรศวรหรือก็เสด็จพ่อลาห้านะคะหรือท่านใดที่ มีสายเสด็จเตี่ยก็ลองไหว้ดูนะคะตรงนี้นะไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณมีคู่แข่งคุณพยายามแล้ว นะคะเขาไม่ว่าจะมายังไงพ่อตากก็คือผู้ชนะผู้ชนะนะคะเนาะคุณจะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถเหนือศัตรูนะคะตรงนี้ขอให้นิ่งเข้าไว้ทำงานของเราผู้หลักผู้ใหญ่ยังเล็งเห็นคุณอยู่นะคะตรงนี้ โอเคขอบคุณมากมายนะคะคนเกิดวันพุธนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องหมอมิณ ห้าหนึ่งเก้า Tarot ด้วยนะคะตรงนี้นะสวัสดีค่ะ